สวัสดีครับ พี่น้อง สิพามาเบิ่งผักบุ้งที่เก็บมานะครับ เป็นการแกล้งผักบุ้งเพื่อให้มันเกิดยอดนะครับ ตอนนี้ที่เก็บมาเมื่อก่อนนั้นได้คุหนึ่ง ได้คุหนึ่งนะครับ ก็อันนี้อุปกรณ์ คือมื้อนั้นเอามาแล้วมาใส่โอ่งไว้นะครับ พาเบิ่งยอด ยอดของผักบุ้งที่มันแตกขึ้นใหม่ นี่พี่น้อง ยอดผักบุ้งอ่อนๆ เลยบัดนี้ อวบๆ มันแตกขึ้นใหม่ มันตั้งขึ้นใหม่เนาะครับ มึง สดมาก เอาไว้ในโอ่งนะครับพี่น้อง ใส่โอ่ง เอาไปตั้งไว้แล้วก็ปิดฝา ยอดสิตั้งขึ้น ชันขึ้นอย่างงามเลยครับ แล้วก็เก็บไว้ได้กินได้โดนอีก ยอดงามครับ งามกว่าเก่าอีกหลาย เป็นการแกล้งผักบุ้งเนาะ แกล้งผักบุ้งให้มันแตกยอด